สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับเสี่ยกุยรัชดา ในประเด็นที่ว่า เล่นพระ อย่างมี หลักฐานทุกๆด้านรวมกันทั้งวิทยาศาสตร์ เอกสาร และประวัติศาสตร์ เสี่ยกุยครับเล่นพระแบบนี้คือเล่นพระแบบไหนครับ
สวัสดีครับผมกุ๋ยรัชดาวันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่อง ในวันพุธที่ 29 เมษายน ปี 2563 วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหลายเรื่องจากคุณไตรเทพถามมาเรื่องของหลักฐาน วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์รวมทั้งหลักฐานที่หยิบต้องได้รวมทั้งวันนี้ผมก็จะบอกแฟนๆพระเครื่องว่าณถึงปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทุกอย่างล้ำหน้าไปไกลนะครับเพราะฉะนั้น เซียนที่พูด ลมปากคุณเชื่อไม่ได้นะครับแล้วแม้แต่องค์กรทั่วไปก็ไม่มีความรู้ที่แท้จริง ผมเองก็เพิ่งจะมาเจอเมื่อวานนี้ หลังจากคุณไตรเทพได้ส่งคลิปมา ปู่
หลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิม
วัดละหารไร่
ก็คิดดูว่าองค์กรอุปโลกหรือองค์กร ไม่มีความรู้อะไรเลยเที่ยวบอกว่า ปู่ทิมนี้ไม่มีการสร้าง
ปี15
ปี 15ทั้งผมเองไม่ใช่เป็นคนเล่นปู่ทิมเพราะผมไม่เล่นอยู่แล้ว แต่เราดูจากประวัติศาสตร์ดูจากวิทยาศาสตร์ดูจากที่หลักฐานที่เอามาให้โชว์ นี่ก็เป็นการ บอกให้แฟนๆพระเครื่องได้เลยว่าองค์กรอุปโลกทั้งนี้ไม่มีใครรู้จริงแม้แต่น้อยยิ่งโดยเฉพาะการสมเด็จมีแต่ลมปาก หลักฐานไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มี ประวัติศาสตร์ไม่มีหลักฐานที่หยิบต้องไม่มีอาศัยลมปากฟังเขามาเล่ามา เขาพูดว่าเพี้ยนคำหนึ่งก็เพี้ยนไปเป็น10 ครั้งเพราะฉะนั้นปัจจุบัน กล้องวิทยาศาสตร์สามารถที่จะเช็คได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะมาคุยถึงเรื่องกล้องที่หลังนะครับเพราะทุกอย่างจะต้องอยู่บนความเป็นจริงนะครับเอาคุณไตรเทพ
เฮียครับประวัติศาสตร์ของสมเด็จ
ครับ
ที่เฮียหรือเฮียยอดช่วยกันค้นคว้าหรือรวบรวมเนี่ยประวัติศาสตร์หนึ่งที่อยากพูดถึงคือหลวงวิจารณ์
โดยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของลึกลับอะไรเท่านั้นเองเพียงแต่ว่า
ครับ
เราจะต้องพูดว่าไงอ่ะ บางคนผมอยากจะด่าเจ็บๆแสบๆก็คือพวกที่ปัญญาอ่อน แล้วก็ไม่มีความรู้ สมองหมาปัญญาควาย
ครับ
นะตัวเองที่คิดออกมามองคนอื่นนี้รู้สึกว่า โง่กว่าเขาแต่หารู้ไหมว่า
ครับ
สงสารแทนพ่อแม่เขานะที่มีลูกกับเขาสักคนก็ยังมีปัญญาอ่อนอีก ที่ประวัติที่หลวงวิจารณ์ที่มีการคุยกันมาตลอดว่าหลวงวิจารณ์เวลานี้ก็เป็นคดีความกันอยู่ที่ โรงพักหลายๆเรื่องเรื่องคำว่า หลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตนนะครับ นี่คือรูปภาพของหลวงวิจารณ์นะครับ แล้วเขาบอกว่าประวัติไม่มีถามว่าเขาไปหาประวัติที่ไหน เขาไปหาประวัติที่
กรมศิลปากร
ก็ไม่ใช่ศิลป
คนทั่วไปไปหาที่หอสมุดแห่งชาติ
ไปหอสมุดแห่งชาติแต่หอสมุดแห่งชาติบังเอิญไม่ได้มีเก็บข้อมูลนี้นะครับ แต่นี้ไปเกิดอยู่ในที่ ศิลปากรอยู่ที่กรมศิลป์นะประวัตินี้อยู่ที่กรมศิลปากร
ครับ
แล้วก็มีพักหลังก็จะมีพูดอยู่ว่า บางท่านนี่เห็นรูปนี้เขาบอกเป็น ทวดเขาหรือจะปู่เขาไอ้เรื่องนี้เราไม่พูดถึงเพราะเราเองก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ
ครับ
คงไม่มีใครเอาบรรพบุรุษของคนอื่นแล้วมาให้มา
เชิดชู
เชิดชูเป็นบรรพบุรุษตัวเองนะครับ
เคารพนับถือ
เพราะฉะนั้น ถ้าใครคิดว่าเป็นปู่เขาแล้วถ้าเขาแอบอ้าง คุณกล้าคอมเมนต์ให้แรงๆนะเพื่อเข้าข่ายกฎหมายคุณจะได้ฟ้องเขาได้ แล้วขณะเดียวกันเขาจะได้ฟ้องคุณได้เหมือนกัน
เอาไปพิสูจน์หาบรรพบุรุษกันที่ชั้นศาล
นะครับ ชั้นศาล
ครับ
นะครับแล้วอย่างนี้นะครับเขามีรูปถึงรูปหลวงวิจารณ์ตอนอายุ80แล้วคุณไปดูว่าตอน80นี้จะเหมือนไหม นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ ที่จะไปคุยกันเรื่องของ เอาบรรพบุรุษมาใส่ ให้คนอื่นเขาไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับผมก็เชื่อว่าคุณก็คงไม่ทำ แต่มันก็คือผิดพลาดในเรื่องของส่งเอกสาร
เอา ครับ
ระหว่างไปอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นยังไง ใช่ไหมฮะ เนี่ยนี่คือหลวงวิจารณ์ตอนอายุ60ปี นะครับแล้วอย่างนี้คุณไปเทียบดูว่าเหมือนบรรพบุรุษใครหรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่รู้ อย่าคอมเมนต์นะครับผมนี่ไม่ชื่นชอบคนที่คอมเมนต์แล้วถ้าคุณคิดว่าผมไม่ชอบฟังผมพูดคุณกรุณาไปดู ของคนอื่นก็ได้นะครับไม่ต้องมาดูของผมแล้วคุณคิดว่าจะคอมเมนต์ผม คุณคิดว่ามีเหตุมีผลคุณคอมเมนต์มาได้พูดแบบ นั่นแต่ถ้าคุณพูดหยาบคายนอกจากผมจะด่าคุณแล้วผมยังจะฟ้องร้องคุณด้วยนี่คือตอน80ปีนะครับหลวงวิจารณ์ตอน80ปีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ พวกในคุณต้องไปดูซิว่าบรรพบุรุษคุณอายุเท่านี้ไหมหรือเข้ากันไหมนะครับนี่ผมเป็นการเตือนนะครับแล้วก็ส่วนประวัตินี้คุณได้ไปเช็คได้ที่
กรมศิลปากร
กรมศิลปากรนะครับ ไม่มีใครเอา
บรรพบุรุษของ
บรรพบุรุษคนอื่นมาให้เป็นบรรพมาสายให้ตัวเองเป็นบรรพบุรุษตัวเองคงไม่มีใครทำนะครับ
ครับ
แล้วก็
อ่ะ จากประวัติศาสตร์ของลุงวิจารณ์ในนี้แล้วเนี่ยมีอะไรที่เป็นหลักฐานที่ว่าเฮียกุยว่าเฮ้ยนี่เราต้องเล่นแบบนี้
เอาอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเราจะมาคุยถึงนะครับ ผมจะพูดถึง ส่วนผสมของ
พระสมเด็จ
พระสมเด็จนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องรู้ต้องมีนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มต้นพูดนะครับหมายถึงมวลสารเนื่องจากใช้ปูนเปลือกหอยดิบกับสุก 70% แล้วอีก 30% ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับผงวิเศษ5ประการผงอิทธิเจผงปัทมังผงมหาราชผงพุทธคุณและผงตีนิสินเห ซึ่งผงพวกนี้เพียงแค่ใช้ชอล์กเขียน แล้วก็ปาดลงมาเพื่อเป็นกระสายเท่านั้นเองนะครับแล้วดินที่ชนิดที่ลงมาอีกดินที่เอามาก็คือดินเจ็ดโป่งนะครับดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับส่วนลงมาดอกไม้เกสรกับเนื้อว่านก็คือดอกสวาด ดอกกาหลงดอกรักซ้อน ดอกกาฝากรักดอกชายพฤกษ์ดอกราชพฤกษ์ ดอกว่านนางคุ้ม กับดอกว่านนางล้อม ดอกว่านเสน่ห์จันทร์จันขาวจันแดงและจันดำดอกว่าน <coughs> นางกวาก ว่านพระพุทธเจ้าหลวงนะครับล้วนแล้วแต่จะต้องมี ส่วนผสมของ
ในองค์พระสมเด็จ
องค์พระสมเด็จนะครับเพราะฉะนั้นการที่เซียนหรือองค์กรอุปโลกผมยังเชื่อว่าเขาแม้แต่ซะในนี้ยังไม่เคยรู้เรื่องเลยว่ามีผสมอะไรบ้างแล้วใช้กรรมวิธีผสม
ยังไง
แบบไหนนะแล้วพิมพ์พระเงาแม่พิมพ์มันก็ไม่เคยเห็นนะครับ
พิมพ์พระที่เฮียมาโชว์นี่มีอะไรบ้างครับตัวอย่างเช่น
เนี่ยคุณสม นี่ เช่น
อันนี้อันแรกเลย
อันนี้คือ แม่พิมพ์หินทรายนะครับ
ครับ
ปัจจุบันให้คุณไปหาหินทรายมาให้หน่อย
ครับ
นะครับนี่คือหินทรายนะครับ
ครับ
นี่คือ ส่วนผสมปูนกับผงพิเศษนะครับนี่คือแม่พิมพ์นี้
ครับ ครับ
แล้วนี่คือลองพิมพ์นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้รู้ว่าการกดออกมาคือเป็นแบบไหน
ครับ
ส่วนนี้คือแม่พิมพ์กับตัวผู้กับตัวเมียนะครับซึ่งเป็นเปียกทองนะครับ
ครับ
นี่คือเปียกทองทั้งหมดคือแม่พิมพ์ตัวผู้ตัวเมียทั้งหมดนะครับจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกมากมายนะครับเราตัวผมเองก็อยากรู้ว่า ทองมันเป็นยังไงก็จึงได้เอาพระ ไปหลอมออกมานะครับ นี่คือเปียกทองเพราะนั้นหลอมออกมาก็ยังคือทองในเปอร์เซ็นต์เรียกว่าทอง
ครับ
โบราณเขาเรียกว่า
ทองดอกบวบ
ทองดอกบัวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ามีตัวตนมีอะไรนี่คือส่วนเฉพาะในประวัติที่มีอยู่นะครับส่วนนี้
ครับ
แต่กี้ลืมไปนะครับ ใบที่ผงพุทธคุณทั้งหมดนี้คือแปลจาก
คัมภีร์
คัมภีร์ใบลานของ หลวงปู่คำ
ครับ
เป็นคนท่านเป็นคนบันทึกนะครับเป็นภาษาขอมแล้วให้เขาแปลมาเป็นภาษาบาลีแล้วค่อยมาเป็นภาษาไทยนะครับ
ครับ
ส่วนนี้อันนี้โชว์อยู่นี่คือ กองบรรณโนแห่งชาติก็คือเช็คคาร์บอน14นะครับว่าเช็คอายุพระของสมเด็จที่มีมาทั้งหมดในนี้ที่ตามเอกสารนะครับ ก็ประมาณ150กว่าปีถึง164ปีนะครับก็มีการเช็คมาทั้งหมดนะครับ
เฮียครับถ้าเช็คพระเนี่ย
ฮะ
ใครบอกไปเช็คพระแล้วองค์พระมาโชว์นี่โกหก
โกหกเพราะว่าการที่ละองค์เดียวก็ไม่พอการที่จะเช็คคาร์บอน14ต้องใช้ถึง10องค์10กว่าองค์
10 กว่าองค์
ฮะถึงจะพอเพราะต้องบดทิ้ง
ครับ
ทำลายเลย
ถ้าไม่มีพระเยอะๆนี้ทำไม่ได้เด็ดขาด
ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะเล่นอย่างนี้คือ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์นี่นะคาร์บอน14ก็วิทยาศาสตร์อันนี้คือของหลักฐานที่จับต้องได้
ครับ
นะครับส่วน พระเครื่องพวกนี้คืออยู่ตรงนี้ส่วนนี้คือประวัติศาสตร์นะครับของผู้แกะแม่พิมพ์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตามกฎหมาย ประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์หลักฐานที่จับต้องได้ครบแต่ถ้าอันไหนที่ไม่ครบถือว่าต้มตุ๋นนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งในปัจจุบัน พระที่สามารถพิสูจน์ด้วยกล้องเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ มีมากกว่า 60% ของพระเครื่องทั้งหมด
ครับ
นะครับเช่น เบญจภาคีทั้งชุด แล้วก็สมเด็จทั้ง3วัด
ครับ
หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิม
ครับ
แล้วก็ รวมถึงเนื้อดิน
ครับ
ทุกชนิดแล้วก็หลวง รวมทั้งปู่ทวด97 พวกนี้สามารถเช็คด้วยกล้องเทคโนโลยีได้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ ท่านจะถ้าท่านต้อง สงสัยว่าพระคุณเก๊หรือเปล่าท่านสามารถเอามาเช็คพระที่นี่ได้นะครับโดยที่ท่านไปทำบุญนะครับ ทำบุญกับหลวง วัดพัชรกิติยาภาราม นะครับ หรือที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช องค์ละ 1,000 บาทท่านสามารถมาเช็คพระฟรีนะครับท่านทำบุญ
โอนตังเข้าทางนู้นเลย
โอนไปเลยฮะคุณโอนบัญชีเข้าทางวัด
พัชระ
พัชรกิติยาภารามหรือที่สมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลนะครับแล้วคุณ มาเช็คพระได้องค์ละ 1,000 บาทฟรีนะครับ
โอนไปกี่ตังค์แล้วครับเฮีย
น่าจะล้านกว่าเป็นล้านแล้วฮะ
หลายล้านแล้วหลายล้านแล้ว
ล้านกว่าบาท
นั่งเช็คพระอยู่นี้เท่ากับได้ร่วมทำบุญด้วย
ครับแล้วทีนี้อย่างกับที่นี่นะฮะกองนี้100 กว่าใบนะครับ ก็คือที่ผมท้านะครับว่าทุกองค์กรที่ตรวจ
ประกวดพระเครื่องครับ
ประกวดมาเช็คมาเซอร์มาก็ดีผมเชื่อว่าตาเปล่า 10x นี้ไม่สามารถดูอะไรได้นะครับ หลอกลวงทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีใบประกวดแล้วถือมาที่ผมนะครับผมเช็คให้ฟรีนะครับแต่ถ้าพระท่านเช็คแล้วพระเก๊ ผมยึดใบ
ครับ
คุณไม่ต้องเสียอะไรแล้วคุณมาดูเช็คพระกับผมที่เดียวกันที่จอตรงนี้นะครับ
ครับ
จอนี้ 1,600 เท่านะครับ มองเห็นได้ทุก อนูหมดนะครับแล้วสามารถเช็คเห็นว่ามวลสารสมเด็จบัญญัติไว้มีอะไรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมเชื่อ ในวงการสังคมพระเครื่อง ที่มีความรู้จริงๆไม่มีนะครับ งูงูปลาปลานะครับส่วนที่ท่านจะเช่าผ้าจากใครก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถใช้หลักวิทยาศาสตร์รับรองให้คุณได้ใช้ลมปากคุณอย่าไปเชื่อนะครับต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ เพียงเท่านั้น นะครับไม่ใช่ว่า ลมปากพูดไปมาเล่ากันยามามันไม่ถูกต้องนะครับ แล้วโดยเฉพาะถ้าจะประกวดพระนะครับ แฟนๆผมเชื่อว่าแฟนๆพระเครื่องมักจะเจอบ่อยก็คือเรื่องถูกสวดพระ
สวดพระว่าพระเก๊
พระเก๊โดยที่ หยิบพระเข้าไปถึงอย่างเช่นสมเด็จอย่างเงี้ยหยิบไปถึงผิดพิมพ์ ผิดเนื้อ แฟนๆพระเครื่องฟังไว้นะครับ จากนี้เป็นต้นไปท่านจะมีกฎหมายคุ้มของท่านนะครับเช่นคำว่า ผิดกฎหมายมาตรา 341 ซึ่งสามารถแจ้งความดำเนินคดีอาญาได้โดยที่ ถ้าคุณไปยื่นสมเด็จไปเช็คนะครับพอเช็คปุ๊บเขาหยิบปุ๊บบอกผิดเนื้อ หรือผิดพิมพ์ถ้ามันบอกผิดพิมพ์คุณบอกว่า ขอดูพิมพ์หน่อยนะแล้วพิมพ์ผมผิดยังไงแล้วผิดแท้ของคุณแท้ยังไง
ครับ
ถ้าเขาอธิบายไม่ได้หรืออีกก้อนนั้นก็คือบอกผิดเนื้อคุณช่วยอธิบายเนื้อ สมเด็จ มีมวลสารอะไรให้เขาอธิบายมาถ้าอธิบายไม่ได้ท่านแจ้งความที่โรงพักได้เลยนะครับในมาตรา 341 ข้อหาฉ้อโกงนะครับในขณะเดียวกันการประกวดคนมากกว่า10คนขึ้นไปสามารถที่จะเข้าข่าย ฟอกเงินนะครับ สามารถที่จะแจ้งยึดทรัพย์ได้โดยที่ดำเนินคดีแล้วยึดทรัพย์การยึดทรัพย์นี้ ผู้จัดรวมทั้งกรรมการที่เกี่ยวข้องในงานนั้น ทุกคนที่อยู่ในงานนั้นถือเป็นผู้ต้องหาทั้งหมด สามารถดำเนินคดีทั้งอาญาคุกกับยึดทรัพย์นะครับเพราะไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานมาชี้แจงได้นะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่อง ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปประกวดนะครับเพราะพวกเขาไม่มีความรู้แต่ถ้าอยากประกวดก็มีกฎหมายคุ้มครองท่านข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นใช้ให้กฎหมายให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ ท่านสงสัยพระเครื่องพระท่าน ไม่แท้ท่านมาเช็คที่นี่ได้นะครับในกรณีไม่มีใบประกวดหรือไม่มีใบเซอร์มา คุณก็เสียเงิน1,000ทำบุญนะครับผมเช็คให้ท่านฟรี คุณนั่งเช็คกับผมที่นี่แหละผมจะบอกคุณว่าพระคุณแท้แท้ยังไงเก๊เก๊ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นหลักวิทยาศาสตร์เชื่อได้ตลอดเวลา
เฮียครับ
คุณนั่งคู่กับผมผมจะบอกคุณว่าแท้แท้ยังไง
ครับ
เก๊เก๊ยังไงนะครับเราดูไปด้วยกันนะครับคุณจะได้มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ
เขาเวลาเฮียอธิบายให้เขาแล้วเนี่ย เขาหายข้องใจไหม
คุณคิดว่านี่100 กว่าใบ
ครับคือการ
แล้วก็ไอ้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้
ครับ
มีคนไหนที่มีข้องใจไหมไม่มี
คือทุกข้อข้องใจที่เขาถามนี่เราอธิบายให้เขาฟังได้
อธิบายได้หมด
เขา happy ไหมพอได้ฟังแล้วเขารู้สึกว่าเขาตาสว่างไหมครับเฮีย
แน่นอนสมมติว่าคุณไปประกวดมา แล้วเขาบอกว่าแท้คุณได้รับใบแบบนี้มาคุณภูมิใจไหม
ภูมิใจส่วนหนึ่ง
คุณภูมิใจแล้วผมมาสวดเก๊ แล้วคุณอยู่ๆให้ผมยึดใบนี้เหรอผมต้องมีเหตุผลพอแล้วคุณจะต้องยอมรับได้คุณถึงจะให้ผมยึดใบนี้
และ ครับ
จะมาถ้าผมพูดเคลียร์คุณไม่ได้คุณให้ผมยึดเหรอยังไงคุณต้องเชื่อว่าของคุณมีก่อน
ครับ
อันนี้มันหลักตายตัวอยู่แล้ว
ครับ เฮ้ยแต่ละคนพอฟังเฮียไปปุ๊บเขาสลดไหมหรือเขาแบบรู้สึกว่า มาถึงนี่แล้ว กระจ่าง
มีคำตอบแล้วก็ทุกอย่างถูกต้องไม่ใช่พวกอุปโลกพวกองค์กรอุปโลกหรืออะไร
ครับ
งานนี้แท้งานหน้าเก๊มีที่ไหนที่มีข้อยุติบ้าง
ครับ
หลักวิทยาศาสตร์นี้ ยุติแน่นอน
เจ้าของพระ
วันนี้แท้อีก10 ปีแท้อีก100 ปีก็แท้
เจ้าของพระที่มาให้เฮียเซอร์ให้เมียสวดเนี่ย
นะ
ระดับทั้งนั้นมีระดับทั้งนั้น
เขาคงไม่เสียเงินไปประกวดแล้วก็มาอย่างนี้แต่เขาก็อยากรู้
ครับ ครับ
จริงๆผมก็ไม่อยากเล่าเรื่องนึง
ครับ
เพราะเรื่องนี้เกิดที่นี่
ครับ
แต่เล่าก็ได้
ครับ
บังเอิญพี่วันชัยแห่งหนังสือพิมพ์บ้านเมืองอยู่ในเหตุการณ์นี้
ครับ ครับ
นะครับมีลูกค้าคนหนึ่งเนื่องจากตอนนี้โควิด
ครับ
ก็ลูกค้าใส่
แมสมา
แม็กมาแล้วเราเองก็จำไม่ได้เพราะวันมันเจอคนเยอะอยู่แล้ว
ครับ
เขาถือใบประกวดมา แล้วก็บอกว่าจะมาให้ผมเช็คพระ
ครับ
แล้วก็อีกถือมา2 องค์องค์หนึ่ง1,000 แล้วก็อีกองค์หนึ่งมีใบ
อ่า ครับ
ไม่ต้องเสียตังค์
ครับ
พอเสร็จแล้วองค์ที่เช็คไปว่าเก๊ ก็เอาจบไปเสร็จเขายื่นใบที่เขาประกวดที่หนึ่งมา
ครับ
ที่ผมบอกว่า100 กว่าใบ มีองค์สององค์แท้ก็คือรวมองค์นี้ด้วย
องค์ครับ เพิ่งแท้เป็นองค์ที่สอง
คือเพิ่งแท้ไปองค์ที่สองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
ครับ
พี่วันชัยอยู่ตลอดการ
ครับ
ดูจนจบ
ครับ
ก็ได้สัมภาษณ์เขาไปเขาเข้ามาถึงเขาบอกว่าเนี่ยเขาขอเช็คพระองค์นี้หน่อยนะองค์นั้นเขาไม่ได้มีใบประกวด
ครับ ครับ ครับ
ก็ทำบุญ1,000แต่องค์นี้ เขามีใบประกวดมา
ครับ
ขอเช็คฟรีก็เช็คเราก็บอกไม่มีปัญหาตามเงื่อนไขอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ผมก็จำเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นใครเพราะว่าใส่แมสมาแล้วก็
ครับ
วันๆอย่างที่บอกว่าเราเช็คพระเยอะแยะเราจะไปจำใครได้
ครับ
ปรากฏว่าพระองค์นี้มา เขารออยู่ข้างนอก แต่พี่วันชัยนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมก็เอาพระองค์นี้เข้ากล้องเสร็จผมก็เรียกเจ้าของพระ
ครับ
เขาเข้ามา
ปกติทุกครั้งที่เทสเสร็จเรียบร้อยจะเรียกเจ้าของพระ
จะเรียกของเจ้าของพระมาเราจะมาอธิบายว่าแท้ๆยังไง
ครับ
เข้ามาถึงเราบอกคุณว่า คุณพระแท้นะครับองค์นี้พระแท้นะครับ
ครับ
เขาก็ถามผมว่าเจอมวลสารประมาณ
กี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์ ผมบอกระหว่าง 40-60% นะครับแต่ถ้านู่นนี่แท้แน่นอน
ครับ ครับ
เขาบอกมันต้องอย่างนี้เขาถึงเปิดเผยออกมาว่าเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว
ครับ ครับ
เขามาเช็คผม
ครับ
พอเช็คผมไปว่าแท้เขาก็เลยส่งประกวด
อ่า ครับ
ติดที่หนึ่งเขาก็เลยอยากจะกลับมาเช็คอีกทีหนึ่งดูซิว่า
ครับ ตะกุยเนี่ยแหกตาไหม <laughs> คือ
แหกตาไหม
พูดตรงๆเลย
ก็คือเหมือนเดิมมายกนิ้วให้สองแม่โป้ง
ครับ ครับ
พี่วันชัยแห่งหนังสือพิมพ์บ้านเมืองถึงโอ้เจอมาปุ๊บแบบนี้เขาบอกอย่างนี้ต้องทำเรื่องนี้หน่อย
ครับ
แกเลยถ่ายรูปคงจะเขียนวันอาทิตย์คงจะได้ดู
ครับ
พี่วันชัยคงจะออกข่าวมาเพราะว่าได้ถ่ายรูปเจ้าของพระแล้วออกมา
ครับ ครับเฮีย
เพราะฉะนั้นยังไงก็คือหลักวิทยาศาสตร์นะครับแท้วันนี้10 ปีข้างหน้าแท้50 ปีก็แท้100 ปีก็แท้
เฮียครับที่นี่เวลาเราตอบคำถามคนที่มาตรวจพระเนี่ยทำไมเฮียบอกว่า กี่เปอร์เซ็นต์20 30 40 50 60มันคืออะไรครับ
ดินในนี้ตาม ในคัมภีร์ที่นั้นนั่นเขียนอยู่มีดินอยู่5 ชนิด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเจอตัวหนึ่งเราก็ให้ 20%
ให้ถ้าเจอดินหนึ่งตัว จะให้เกรดให้คะแนน20
ให้ 20ถ้าเจอ5ตัวเราให้100
ครับแต่
แต่
เจอ
ถ้าเจอ3ตัวก็ให้ 60เพราะฉะนั้นการเจอกี่ตัวก็แล้วแต่ตั้งแต่
60
20% ขึ้นไปถือเป็นพระแท้หมด
ครับ
เพราะพวกนี้ไม่ใช่เศษใบไม้ปลิวลงมาไม่ใช่
ครับ
ไอ้นี่คือเจาะจงใส่ลงไปแต่เนื่องจากโบราณเนี่ยการผสมมันใช้มือ
ครับ
เพราะนั้นทั่วมั่งไม่ทั่วมั่งบางทีหลบในอยู่ในองค์ในก็มีไม่ใช่ว่าจะไม่มี
ส่วนใหญ่เจอกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ส่วนใหญ่เจอแถว40 60 80จะมากกว่า
ครับ
ผมใส่เองยังแค่40 80มันแค่นี้เลย
ของเฮีย
ก็บางทีมันไม่ได้ว่ามันจะต้องเต็มทุกองค์ไง
ครับ
บางทีอาจจะเต็มก็ได้แต่มันหลบอยู่ในไง
ครับ
แล้วส่วนผสมสมัยก่อนมันไม่ได้ใช้เครื่องตีมันใช้มือเพราะนั้นอาจจะไม่ทั่ว
ครับเฮีย พอเฮียมาดูส่องกล้องให้เขาดูอย่างนี้เนี่ยเขาพอใจ
พอใจเพราะมีคำตอบไม่เหมือนที่อื่นไปบอกผิดพิมพ์ผิดเนื้อแล้วก็อธิบายอะไรก็ไม่มี
ครับ
โดยเฉพาะ ไอ้ที่บอกว่าถ้าแท้แล้วผมจะซื้อผมบอกเลยว่ามันเป็นการต้ม คนอย่างชัดๆเขามีปัญญาซื้อคุณทั้งหมดเหรอยกเว้นมีของที่มีใบสั่งนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันนะครับ ท่านอย่าไปเชื่อเซียนอุปโลกหรือองค์กรอะไรทั้งสิ้น ท่านหาวิทยาศาสตร์ คุณมีคำตอบแน่นอนนะครับแล้วรับรองได้ไม่ถูกหลอกนะครับก็คือวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เช็คได้ทุกอย่างออกมาได้นะครับมีคำตอบแน่นอน
เฮียเปิดส่องให้คนมาดูกี่วันครับ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 10 โมงถึง 4 โมงครึ่งนะครับเว้นวันอาทิตย์นะครับ
เบอร์โทรศัพท์นี่เฮียรับเองไหม
ข้างหน้านี้ได้เลยรับเองหมดฮะ
รับเองทุกสาย
ครับ
มีคนโทรมาด่าเฮียไหมถามจริง
โทรด่านะไม่มีแต่ว่าคอมเมนต์ รุนแรงผมนี่ใส่ให้เลยแล้วบางทีผมลบของเขาออกแล้วผมใส่ชื่อเขาผมด่าแล้วแช่ไว้ประจานมันไปในตัวเพราะฉะนั้น
มี
ไม่จำเป็นอย่าคอมเมนต์ผมนะครับผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับถ้าคุณคิดว่าผมพูดแล้วไม่ดีหรือไม่ถูกใจผมคุณไปดูช่องอื่นก็ได้เพราะผมพูดหวานไม่เป็นผมพูดตรงๆนะครับผมไม่ชอบโกหกคน
ครับ ครับ
นะครับผมมีหลากหลายอาชีพ แล้วอย่างอายุขนาดนี้แล้ว นะการพูดตรงเป็นสิ่งที่ดีนะครับคุณดูเวลานี้เซียนแต่ละคนที่อุปโลกขึ้นมาเนี่ยแทบจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ทำเพื่ออะไรอะฮะ นะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ